สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนพบกับน้าอุ้ยนะครับกับพ่อบ้านหัดทำใน channel ช่องครัวคุณวิรัตนะครับวันนี้น้าอุ้ยมีเมนูแกงส้มแป๊ะซะปลานิล เดี๋ยวเราก็ไปดูวิธีทำกันเลยนะครับว่าจะทำกันแบบไหนนะแกงส้ม ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งทั้งหมดให้น้าอุ้ยด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับอันนี้ก็เป็นอัตราส่วนผสมต่างๆแล้วก็วัตถุดิบส่วนผสมนะครับก็ขึ้นให้แล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นผักกระเฉดนะครับน้าอุ้ยก็จะทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยเนี่ย รูดนมรูดอะไรมันออกแล้วก็เยื่ออะไรต่างๆนะครับเลือกที่มันอ่อนๆนะเหนียวๆเราไม่เอานะผักกระเฉด จากนั้นก็จะมีนี่นะครับพริกชี้ฟ้าแห้งนำมาแช่น้ำนะครับแกะเม็ดออกนะ แล้วก็จะมีพริกแดงจินดาหอมแดงกระชาย ที่จะทำเครื่องแกงนะครับ แล้วก็จะมีพริกขี้หนูสวนนะครับ เกลือ น้ำตาล น้ำปลานะครับน้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว มะขามเปียก แล้วก็กะปิกะปินี้จะเป็นกะปิระยองนะ จะเป็นกะปิกระปุกตามตลาดมันจะไม่อร่อยนะครับ ปลานะครับปลาก็เลือกไซส์ประมาณ700นะถึง800กรัมนะครับผม ถอดเกล็ดทำความสะอาดให้ดีเลยนะหั่นแบบนี้เลย ตัดขี้มันออกเราไม่เอานะครับ อันนี้นะอุ้ยจะทอดเป็นท่อนนะ ก็หั่นเป็นท่อนๆแบบนี้ก่อนเลยจะเอาไปทอดเป็นท่อนๆเป็นคำๆไม่ทอดทั้งตัวนะ วันนี้เราจะใช้น้ำมันน้อยไงเปลืองน้ำมัน ก็ได้ลักษณะแบบนี้นะ เดี๋ยวไปตำเครื่องแกงกันนะครับ ใส่พริกลงไปนะครับพริกแห้งเม็ดใหญ่นะ พริกแห้งเม็ดใหญ่จะช่วยให้ เป็นสีสันนะครับไม่เผ็ดนะ เผ็ดก็จะตามด้วยพริกนี่พริกแดงจินดาเนี่ยก็ใส่ประมาณ สัก10 เม็ดก็ได้นะครับแล้วแต่ใครชอบพริกขี้หนูไปอีก วันนี้จะเผ็ดสักนิดนึง โขลกให้ละเอียดเลยนะครับผม แนะนำไม่ให้ไปปั่นนะ ถ้าปั่นแล้วมันเอาไปโขลกแล้วมันถ้าเอาไปปั่นแล้วมันไม่หอมเครื่องนะครับมันไม่เหมือนกับการโขลก หอมแดงกระชายใส่ลงไปเลยนะครับ โขลกให้ละเอียดนะครับ ตามลำดับนี้เลยนะ เกลือ ก็โขลกให้ละเอียดเลย ละเอียดดีแล้วนะครับ แล้วก็จะมีเนื้อปลานะครับ เพราะเราต้องการให้น้ำแกงเราเข้มข้น อันนี้จะใช้เป็นปลาทูนะครับ น้าอุ้ยใช้เป็นปลาทู ใครจะใช้เป็นปลาอย่างอื่นก็ได้นะครับ ไม่ผิดอะไร ตามด้วยกะปิ อันนี้ถ้าใครเอาไปย่างก่อนก็จะหอมมากนะครับ อันนี้น้าอุ้ยไม่ได้ย่างนะ ก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ละเอียดดีแล้วนะครับ นี่ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราขั้นตอนต่อมาต้มน้ำให้เดือดนะครับ ตั้งน้ำ อันนี้ก็จะประมาณ1หม้อ พอน้ำเดือดดีแล้ว เดี๋ยวเราก็จะใส่เครื่องแกงลงไป คนให้ละลายเลยนะ ปกตินะอุ้ยจะทำแกงแบบเนี้ยนะอุ้ยจะโยน อย่างเงี้ยเรียกว่าลูกโยนเนี่ย โยนแบบเนี้ย โยนอาจจะไม่ค่อยได้คนเท่าไหร่ เพื่อให้มันละลายเข้ากัน สำคัญน้ำต้องเดือดก่อนนะ อย่าไปใส่ตอนน้ำไม่เดือดล่ะ นี่ครับก็โยนลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นน้ำแกงเราจะข้นมากเลยนะ เห็นไหมครับ ก็ให้เขาละลายดีแล้ว จากนั้นก็พอเดือดแบบนี้แล้ว อันนี้ที่ขาดไม่ได้เลย น้ำล้างครก น้าอุ้ยลืมไป ก็เอามาใส่ด้วยนะครับ จะไม่ทิ้งเลย ก็โยนอีกสัก1รอบ 2-3 รอบก็ได้นะครับผม เป็นเมนูที่ชอบมากอ่ะ จากนั้นนี่นะครับก็เป็นหัวไชเท้าแล้วก็หั่นให้อย่างดีเลย เราเอาหัวไชเท้าลงไปต้มก่อนนะครับ เพราะว่ามันสุกยากนะครับ มันสุกยาก นี่นะครับ ก็ปล่อยให้เขาเดือดไปก่อนนะครับ ให้หัวไชเท้าสุกเลย อันนี้ก็จะเป็นน้าอุ้ยคั้นไว้แล้วครับ มะขามเปียกเนี่ยคั้นข้นแบบนี้เลย สำคัญใส่น้ำอุ่นนะครับ จะออกง่ายมากน้ำมะขามเปียกนะ เอาละเนี่ย น้ำแกงเราก็เดือดได้ที่หัวไชเท้าก็เริ่มจะสุกแล้วนะครับผม เติมไปเลยนะครับ น้ำปลาประมาณนี้นะครับ 1 ทัพพี หรือประมาณสัก2ช้อนโต๊ะ เดี๋ยวน้าอุ้ยก็จะลงอัตราส่วนไว้ใต้คลิปอีกทีนะครับ เกลือนะครับ อย่าใส่มากนะครับ เพราะเรามีการปรุงจากเครื่องแกงที่เราตำไปแล้วนะครับ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะครับ รสชาติก็อยู่ประมาณมีเปรี้ยวหวานเค็มนะครับ ใส่น้ำตาลทราย ถามว่าใส่น้ำตาลทรายไปทำไมก็ให้มันดันกับน้ำตาลมะพร้าวกลมกล่อมขึ้นนะครับ เห็นไหมนะครับเนี่ยสุกแล้วนะครับเนี่ย ถ้าออกสีใสแบบเนี้ยแปลว่าหัวไชเท้าเราสุกแล้ว เราเตรียมน้ำแกงได้ที่แล้วนะครับเนี่ย ชิมรสตามใจชอบก่อนนะครับ ถ้าชอบแล้วเปรี้ยวยังไงใครชอบเปรี้ยวนำก็ตามใจชอบเลยนะครับ อันนี้น้าอุ้ยก็ใส่น้ำมะขามเปียก ลงไปนะครับ มีการชิมมีเค็มมีหวานแล้วก็เปรี้ยวตามมาเลยนะครับ ใครชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มากหน่อยนะครับปรุงรสตามใจชอบพอเตรียมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทอดปลากันนะครับ เสร็จแล้วใส่น้ำมันลงไปเลยเห็นไหมเราจะใช้น้ำมันไม่เยอะ นี่เอาลงไปทอดนะครับ สังเกตนะครับปลาที่เราทอด เห็นไหม มันเดือดแบบนี้แปลว่ามันมีความชื้นเยอะงั้นฉะนั้นก่อนนำมาทอดหรือหั่นอะไรเรียบร้อยก็ให้ซับน้ำสักหน่อยนะครับเพื่อให้น้ำไม่พอเวลามาทอดมันจะได้ไม่กระเด็นมากนะครับน้ำมัน เราทอดไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ให้เหลือง สุกเลยนะครับ พอได้ลักษณะนี้กลับเลยครับเนี่ยพลิกกลับด้านเลยนะครับปลา สังเกตไหมครับน้ำมันจะไม่เดือดปุบปับปุบปับแล้วอันเนี้ยแปลว่าเริ่มสุกเริ่มกรอบดีแล้วนะครับ แต่เราจะไม่ให้มันกรอบมากมายขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวมันจะแข็งแล้วไม่อร่อยนะครับให้มีกรอบด้านนอกแล้วก็นุ่มด้านในประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ย เห็นไหมน้าอุ้ยก็ทอดกรอบอย่างดีแล้ว โอ้ยเนี่ย เห็นไหมครับ ข้างในก็จะเป็นแบบออกนุ่มๆข้างนอกจะกรอบอย่างนี้ครับ การทอดปลานะโอเค เดี๋ยวเรามาจัด ใส่จานนะครับอันนี้เป็นจานปลาแบบ น้าอุ้ยจะใช้เป็นแบบแอลกอฮอล์ใส่เข้าไปนะครับ เป็นเตาถ้าใครไม่มีจานแบบนี้หรือหม้อไฟหรือถ้วยแบบนี้นะครับ ก็ตักเป็นถ้วยก็ได้นะครับ ตกแต่งใส่ปลาใส่เรียบร้อยนี่ก็เป็นถั่วฝักยาว ผักก็ตามใจชอบเลยนะ น้าอุ้ยก็ใช้เป็นผักกาดขาวถั่วฝักยาว กระเฉดสำคัญอย่าเอาใส่ลงไปในหม้อเด็ดขาดนะครับเพราะกระเฉดเป็นผักที่ คือมันเหี่ยวนะครับ พอใส่ไปต้มแล้วมันเหี่ยวมันไม่น่ารับประทานเนี่ยใส่แบบกรอบๆแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ใส่น้ำแกงลงไปนะครับ นี่นะครับ ตักให้เต็ม ถาดปลาแบบนี้เลย น่ารับประทานไหมครับ ไม่ยากเลยโรยด้วย ผักกระเฉดอีกสักนิดนึง เสร็จแล้วครับเป็นไงครับแกงส้มแป๊ะซะของเรา น่ารับประทานมากๆอย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะอุ้ยด้วยนะวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ